นาดี นาดีไม่ไม่
กดจับอาวุธ
ยังอยู่ยังอยู่ในใจเสมอ เมื่อกี้ใครต่อย จะโอ้มันหมัดเดียวหลับตลอดเลยวะ ยังไงยังไงไอหมอนี่เนี่ยไม่ลงมาดิเลยลงไปลงไป ลงไป เฮ้ยอย่าปล่อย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 น้อง
ลุงเวียกระดูกโอ้ย
Fuck the police coming straight from the underground. A young
ชอบใช้จังเลยปืนเนี่ย ยังไงยังไงสิอ๋อเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเรากำลังจะตาย ใส่ยับ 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 ต่อยหมด
ชาตินี้จะโดนไหม
มันต้องวิ่งชาร์จมันต้องวิ่งชาร์จ ลง โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหหมัดหนักจังไงหมัดโอ้โหนั่นลงไปเลยชอบเล่นปืนใช่ไหมได้ดิวะได้ดิวะ ได้ดิได้ดิ ลงไป ลงไปอนาคิน ขึ้นไป ขึ้น
ลงไป
เอ้ยมา
ข้าอยู่สูงกว่าอะไร
กูจะต้องรอด
ทำไมเป็ดไม่ลอยน้ำอ่ะ ได้แล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังร้อนอยู่ครับทุกคนกลับเข้าสู่สนามรบจ้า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  รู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 หมัดนี่แหละหมัดนี่แหละคืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดก็มาจะต่อยโดนไปแล้วขึ้นแล้วจังหวะนี้แล้วปล่อยให้พวกเดินดินมันเดินต่อไป เฮ้ยอย่าคิดว่าจะขึ้นมาได้อย่าคิดว่าจะขึ้นมาได้ลงไป ยังจะปีนกันอีกเหรอเฮ้ยยังจะปีนกันอีกเหรอยังจะปีนกันอีกเหรอลงไป ลงไป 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 ลงมาลงมาดิ ลงมา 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 เฮ้ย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 ว้า ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยเฮ้ยไม่ไม่จับ อย่าออกไปออกไปจากหลังของฉัน ระเบิดระเบิด
ปล่อย
โอ้
ไม่ ลงไป
โอ้โหหมัดหนักชิบหาย ฉันหยิบปืนโอพีมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
คิดว่าได้ที่หนึ่งจะไม่โดนต่อยเหรอฮะคิดว่าได้ที่หนึ่งจะไม่โดนต่อยใช่ไหมได้ดิวะ เอาไงวะเอาไงวะอยากออกหมัดมวยหมัดมวย หมัดมวยหมัดมวยเฮ้ยมันโยนยังไงวะ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ อย่าอย่าอย่า ชอบเล่นเครื่องสุดๆโยนยังไงวะโยนโยนโยนยังไงวะที่ขวาขวางเลยเหรอวะได้อยู่วะได้อยู่วะ วิ่งตามฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง วิ่งวิ่งตามฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลงไป ไม่ได้ไอเป็ดมันจะชนะแล้วไอเป็ดมันจะชนะคายเป็ดคายเป็ดคายเป็ด คายเป็ด ฆ่ามัน ฆ่ามัน อย่าไม่เป็ดก็ไปตีลูกเทนนิสดีวะอย่าเอามาตีกันอ้า
หาลูกก่อนเดี๋ยวลูกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ กระโดดอะไรด้วยคิดไม่ ไม่ไม่อย่ามาอยู่กับกุ้งอย่ามาอยู่ อย่ามาอยู่กับ
แหวก
อย่ามา
แหวก
กระโดดถีบกระโดดถีบ อ้า เนี่ยไม่ได้ไม่รู้ต่อย ต่อย ต่อย
Feels good to be a gangster, a real gangster.
ไอ้ทำมันเท่มากโอ้
อย่าผมไม่เคยเจ็บคอมันไปไหนวะเนี่ย
อยากได้เหมือนกันอยากได้เหมือนกันเลย เฮ้ยใครมันจะมาตีลูกไม่ไม่โอ้
ไม่เอาบินเหรอ
ท้าเต็มข้อล่อเต็มแข้งเหรอพี่
คิดว่าที่หนึ่งเราเท่วะหลับอีกแล้วหลับอีกแล้วเอ้ยอย่าอย่ายกอย่ายกต่อยหมดนะต่อยหมดต่อยหมดทุกคนอะต่อยหมดทุกคนต่อยหมดทุกคนอะเท่ไม่เท่ไม่รู้ต่อยหมดทุกคนน่ะ